ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ ก่อนไปดูยกน้ำหนักมาดูมวยกันก่อนนะครับมวยสากลสมัครเล่นในรุ่นแบนตัมเวท 56 กิโลกรัมชายครับรอบแรกเจ้าสดนะครับฉัตร์ชัย บุตรดี ฟอร์มสดสมชื่อครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในนักชกความหวังของไทยนะครับไล่บทแคชแอชฟักของสหราชอาณาจักรไปนะครับโดยยกที่2เนี่ยเจ้าสดออกหมัดซ้ายเข้าเต็มหน้าส่งคู่ชกเนี่ยร่วงลงไปกองให้กรรมการนับ8ได้ด้วยนะครับแล้วก็ครบ3ยกนะครับเจ้าสดฉัตรชัยเนี่ยก็ชนะไป 3-0 เสียงนะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบ 16 คนสุดท้ายไปพบกับวลาดิเมียร์ นิคิติน
ครับ
จากรัสเซียนะครับ
ดีกรีนี้ใช้ได้นะครับสำหรับคนนี้เพราะว่ารอบหน้าเนี่ยเราเจอกับเขาเขาเป็นดีกรีเหรียญเงินในรุ่นนี้ของชิงแชมป์โลกขณะที่เจ้าสดเนี่ยเป็นเหรียญทองแดงรายการชิงแชมป์โลกเหมือนกันแต่เป็นรุ่น51กิโลกรัม
น่าสนใจ
มาเจอเวทจริงไงสดก็เลื่อนรุ่นขึ้นมามาเจอกับเขานะครับในไฟหน้าเดี๋ยวไปดูฟอร์มหน่อยเพราะว่าฉัตรชัยเขาก็บอกว่าเขาได้ดูฟอร์มของนักชกคนนี้แล้วนะครับ
ครับผมส่วนไฟต์หน้าครับกับนักชกรัสเซียเคยเจอกันมาก่อนยังไงไหมครับ
ครับ จากรัสเซียตัวนี้ยังไม่เคยเจอกันครับเป็นดูจากวันเขาชกวันนี้ก็เป็นมวยที่ fighter บล็อกคนเข้าหา ชกแบบหมัดเป็นชุดดีครับแข็งแรง ก็แต่ว่าเขาช้าครับเขาจะค่อยๆเดินคือจะไม่เดินติดตัวเลยจะช้าๆค่อยๆมา ก็จะพยายามชกในจังหวะของตัวเองครับแล้วก็ชกยาวๆไม่ชกในวงใน
เจอกับมวยไฟเตอร์
ครับ
แต่เจ้าสดเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าชกในฟอร์มเมื่อวานที่ผ่านมานะดักชกแบบนี้เนี่ยไม่น่ากลัว
ครบเครื่อง ครับ ได้ทั้งรุกทั้งรับ
สู้ได้สู้ได้
สู้ได้สู้ได้อยู่ที่กำลังใจแล้ว
นักชกรัสเซียไม่น่ากลัวแบบนี้
ด้วยวัยประสบการณ์แล้วนะครับแต่ว่าดีกรีของเขาไม่ธรรมดาก็ตัดกันไปอีกเจองานหนัก2รอบแรกถ้าเกิดผ่านได้ก็จะเป็นงานที่น่าจะเบาขึ้นสำหรับสดฉัตรชัยเดี๋ยวจะไปไล่สายให้ดูอีกทีนะครับ
ครับ ครับ